สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมโค้ชนทีศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ
ผมโค้ชอิทคิดแล้วทำครับ
สวัสดีครับโค้ชอิทวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่ศรีกรุงพระรามสี่ครับผม
เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้ครับโค้ชนทีมีกิจกรรมดีๆนะครับ นอกจากเราเปิดใจกับธุรกิจศรีกรุงแล้วนะครับ เราต้องเปิดตัวครับ เปิดตัวด้วยการทำอะไรครับ สร้างภาพโปรโมทครับ สร้างวิดีโอ สร้างภาพสวยๆ เพื่อโปรโมทในช่องทางออนไลน์ครับ
ครับ แล้วก่อนจะมาโค้ชอิทรู้สึกอย่างไร
รู้สึกกลัวครับ รู้สึกกลัวว่าเราจะทำไม่ได้ เพราะว่าเราไม่เคยพูดหน้ากล้อง เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่พอมาแล้วรู้สึกสนุกมากๆครับ
ระหว่างการถ่ายทำถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอโค้ชอิทเล่าความรู้สึกให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ต้องบอกก่อนว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่โค้ชนทีมีเคล็ดลับครับ มีเคล็ดลับทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องสนุก ทำเรื่องยากให้เข้าใจง่ายๆ แล้วเราได้ฝึกตัวเรา เราก็จะเก่งในด้านการพูดนะครับ และเราก็จะเก่งในด้านการที่เราจะสื่อสารกับกล้องครับ ต้องขอบคุณโค้ชนทีมากๆครับ
วันนี้ที่ผมได้จัดให้ก็คือมีถ่ายคลิปวิดีโอ Personal Video แล้วก็มี Photo Shoot โค้ชอิทได้เตรียมเสื้อผ้ามาถ่ายไปหลายชุด แล้วหลังจากถ่ายภาพถ่ายคลิปเสร็จแล้วโค้ชอิทเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ เป็นอย่างไร
ต้องบอกว่านะครับทุกอย่างที่โค้ชนทีทำไม่เสียตังค์เลยครับ ฟรีครับ เพื่อสมาชิกครับ และที่สำคัญคือหลังจากถ่ายถ่ายเสร็จนะครับ เราจะไปทานสตรีทฟู้ดที่เยาวราช
เยาวราช
และที่สำคัญฟรีอีกแล้วครับ <laughs> ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ทั้งได้ความรู้ใส่สมองและก็ได้อิ่มท้องไปด้วยครับ ขอบคุณจริงๆครับผม
ครับฝากอะไรถึงเพื่อนๆสมาชิกหน่อยโอกาสหน้า
ต้องบอกว่ากิจกรรมดีๆที่โค้ชนทีจัดให้ทีมงานนะครับ ถ้าทุกท่านที่เป็นสมาชิกนะครับ มีโอกาสนะครับ เวลาว่างได้นะครับ สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้ทุกท่านนะครับ เราจะได้มาร่วมกันถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องเตรียมตัวอะไรครับ แค่เตรียมใจมา เตรียมเสื้อศรีกรุงมานะครับ แล้วเราก็มาฝึกกันที่นี่นะครับไม่เกิน
ครับ
สาม ชั่วโมงครับ เราจะได้ทั้งภาพและก็วิดีโอไปทำสื่อการตลาดแน่นอน และที่สำคัญต้องบอกว่าฟรีครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับผม
ครับ
และโอกาสหน้าครับ เรามาพบกันที่ศรีกรุงสาขาพระรามสี่ครับ
ศรีกรุงสาขาพระรามสี่ครับ